สวัสดีค่ะ วันนี้หญิงจะพามาทำความรู้จักกับบอนสีอีกหนึ่งชนิดนะคะ ที่มีชื่อเรียกขานกันอย่างไพเราะเพราะพริ้งนะคะว่า เพชรพิรุณค่ะ ซึ่งทางรูปทรงตลอดจนลวดลายและสีสันของใบที่สวยงามสดใส ที่ใครๆเห็นแล้วยากที่จะปฏิเสธในชื่อของบอนสีชนิดนี้อย่างแน่นอนค่ะ เรามาดูลักษณะใบของเจ้าเพชรพิรุณนี้กันค่ะ ลักษณะใบของเขานะคะจะเป็นรูปหัวใจนะคะ ค่อนข้างที่จะกว้างนะคะ พื้นใบสีเขียวเข้มค่ะ จะมีตรงกลางใบนะคะจะเป็นสีขาวแผ่นะคะ แล้วก็จะมีจุดสีแดงนะคะ อมชมพูเป็นเม็ดๆนะคะ คล้ายเม็ดทับทิม กระจายอยู่ทั่วใบเลยล่ะค่ะเส้นใบหรือกระดูกใบของเขานะคะ จะมีสีแดงนะคะ ไล่ออกไปจากตรงสะดือนะคะ ในส่วนของก้านใบนะคะ ก้านใบของเจ้าเพชรพิรุณนี้นะคะ จะเป็นสีน้ำตาลเข้มอมเทานะคะ ไล่ระดับขึ้นไปจนถึงคอใบนะคะ แล้วก็ส่วนตรงคอใบเนี่ยนะคะ ตรงใต้สะดือเนี่ยของเขาจะมีเป็นสีแดงๆนะคะ นี่เลยค่ะ แดงๆแบบนี้เลยนะคะเรามาดูเส้นขอบใบของเขานะคะ เขาจะมีเส้นสีแดงๆเล็กๆจางๆนะคะ อยู่รอบๆขอบใบของเขาเลยนะคะมองเห็นกันไหมคะ จะจางๆนะคะ เพชรพิรุณนี้นะคะ จะมีความคล้ายคลึงกับบอนสีอีกหนึ่งชนิดนะคะ ที่มีชื่อว่าทับทิมเม็ดใหญ่นะคะ ซึ่งมีความคล้ายคลึงกันมากเลยนะคะ แล้วก็มีหลายคนเข้าใจผิดนะคะว่าเป็นบอนสีชนิดเดียวกันนะคะ และในส่วนของเพชรพิรุณและทับทิมเม็ดใหญ่นั้นจะมีความแตกต่างกันยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาทำการเปรียบเทียบให้ดูกันอีกครั้งนะคะ ยังไงก็อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้หญิงก็จะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ